ก่อนที่โลกจะได้รู้จักพระโคตมะพุทธเจ้า ยังมีพระพุทธเจ้ามากมายที่เคยเกิดขึ้นมา หนึ่งในนั้นคือ พระเมธังกรพุทธเจ้า พระองค์ที่สองแห่งจักรวาลพุทธะ ก่อนที่พระองค์ท่านจะลงมาจุติ ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้ว 16 อสงไขยกับอีก100,000 กัป พระองค์ประสูติเป็นโอรสของพระเจ้าสังขะ แห่งเมืองอินทวตี ทรงพระนามว่า เมธังกรพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่า ผู้มีปัญญาอันกว้างใหญ่ดุจห้วงสมุทรแม้จะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ทรงเห็นว่าอำนาจนั้นไม่จีรัง พระองค์ทรงเสด็จออกบวชด้วยราชยานที่เทียมด้วยม้าสี่ตัว ทรงบำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ภายใต้ต้นกุมใหญ่หรือต้นคันธามพฤกษ์ เป็นแสงสว่างที่สองของจักรวาลพุทธ หลังพระตันหังกร พระองค์ทรงแสดงธรรมครั้งแรก แก่บัณฑิตพราหมณ์ ญาติวงศ์และพราหมณ์ ในเมืองอินทวตี มีสาวกนับหมื่นแสนที่ได้บรรลุธรรมในยุคนั้น และทรงมีอายุยืนถึง 92,000 ปี ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานใต้ต้นรังกา นี่คือเรื่องราวของพระพุทธเจ้าผู้มีพระปัญญาใหญ่ พระเมธังกรพุทธเจ้า แสงสว่างดวงที่สองของพุทธจักรวาล ติดตามตอนต่อไป เราจะพาคุณไปพบกับพระพุทธเจ้าองค์ที่สามพระโสรณังกรพุทธเจ้า